คือหลักๆเราเหมือนซื้อคาตานะผู้ชมนี่คาตานะออกแล้วผู้ชมโอ้สุดยอดไปเลย มันแน่ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ก็เอาใหม่ครับไหน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้โอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็มีคาตานะใหม่มาครับคุณผู้ชมครับ GM บอกสูตรผมไว้แล้วคุณผู้ชมผมจะพาไปสุ่มคาตานะใหม่แบบออกง่ายเหมือนได้ฟรีคุณผู้ชมครับได้แบบถูกๆมากเป็นคาตานะที่แรงมากคุณผู้ชมครับก็กดไลค์กด subscribe ผมก่อนแล้วไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้รับห้าอัน อะไรเนี่ยเออ login รับโทเค็นไหนเอ่ยกิจกรรมคาตานะ คาตานะอยู่ไส อ้าวคาตานะ คาตานะ คาตานะ อันนี้ป่ะคุณผู้ชมลองกดเข้าสิ ผมว่าใช่ ยังไง ใช่ด้วยคุณผู้ชมครับนี่มีแล้วมีแล้วคุณผู้ชมก็คือรางวัลใหญ่สิ ครับคุณผู้ชมถามว่าพี่เงียบทำไมคือพี่งงกับรางวัลใหญ่อันเนี้ยพอเข้าใจแต่อันเนี้ยคืออะไร นี่คือรางวัลใหญ่ พูดเป็นเล่นนะคุณ นี่คุณผู้ชมก็คือเป็นคาตานะน้ำคุณผู้ชมซึ่งคาตานะตัวเนี้ย มีเสียงด้วยเหรอปิดเสียงไว้ก่อน เอ้าเขาก็ปิดเสียงมันเปิดเฉย ก็คือคาตานะตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับมันจะมีลายรูปปลานะคุณผู้ชมครับวนรอบคาตานะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูคุณผู้ชมครับก็ระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่มีเงินก็รอวันที่ยี่สิบสามเมษายนก็ได้คุณผู้ชมครับไปถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนเปิดหาของรางวัลที่ท่านต้องการนะคุณผู้ชมสามารถเลือกเปิดได้สองรูปแบบคุณผู้ชมแบบธรรมดาและแบบพิเศษ แบบธรรมดาคือเปิดหาของรางวัลทั่วไปรวมถึงมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่แบบพิเศษคือจะการันตีเมื่อเปิดห้าครั้งที่จะได้รางวัลใหญ่แน่นอนคุณผู้ชมครับสามารถดูของรางวัลทั้งหมดในกิจกรรมนี้ได้คุณผู้ชมครับก็คือว่าสามารถดูของรางวัลทั้งหมดในกิจกรรมนี้ได้ดูตรงไหนอะ ตรงไหนรางวัลทั้งหมดอ๋อนี่ครับคุณผู้ชมรางวัลทั้งหมดกดตรงรางวัลทั้งหมดนี่คือของรางวัลทั้งหมดในกิจกรรมชมมีรถตุ๊กๆด้วย หลักๆที่ผมยังไม่มีน่าจะเป็นรถตุ๊กๆคุณผู้ชมครับนอกนั้นเป็นของที่ผมมีเกือบหมดแล้วนะ ในกิจกรรมนี้โอ้ก็มีของมาว่ารวมของที่ว่าเออของกล่าวของมีคุณผู้ชมครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นท่าเต้นคุณผู้ชมท่าเต้นอะผมสนใจท่าเต้นนี้กับ ท่าเต้นนี้แล้วก็ที่ผมไม่มีนะแล้วก็นี่แล้วก็รถตุ๊กๆคุณผู้ชมครับ skin รถตุ๊กๆผมยังไม่มีโอเคคุณผู้ชมครับผมจะมาบอกสูตรในการเปิดง่ายๆคุณผู้ชมครับก็คือ สุ่มแบบพิเศษห้าครั้ง ถามว่าเอ้ยพี่ครับสุ่มแบบพิเศษห้าครั้งมันการันตีใช่มันการันตีออกรางวัลใหญ่คุณผู้ชมครับแต่มันจะออกแบบสุ่มใช่แต่ว่า GM บอกไว้ว่าครั้งแรกเนี่ยจะได้รับรางวัลคาตานะ อะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ออกคุณผู้ชมครับแน่นอนคุณผู้ชมก็คือง่ายถ้าสุ่มห้าครั้งแรกได้คาตานะแน่นอนคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นสาย คือแบบเป็นคนที่แบบว่าคือไม่เคยสุ่มอะไรที่แบบว่าออกเก้าเพชรหรือออกยี่สิบเก้าเพชรเลยคุณผู้ชม แนะนำและเป็นสายเหมาตู้อ่ะคือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าสุ่มเก้าเพชรไม่ค่อยออกคุณผู้ชมผมแนะนำให้สุ่มแบบพิเศษคุณผู้ชมครับห้าครั้ง จี เอ็ม แนะนำมาคุณผู้ชมเปิดไปเลยครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะออกรางวัลใหญ่ในทันทีคุณผู้ชมอันนี้ได้ไปแล้วผมเคยมีแล้วคุณผู้ชม เห็นปะครั้งแรกร้อยห้าสิบเก้าคุณผู้ชมครับครั้งต่อไปก็ร้อยเก้าเก้าคุณผู้ชม นี่โอ้โหออกแต่ของที่มีแล้วคุณผู้ชม เกิน ครั้งที่สามคุณผู้ชมอันนี้น่าจะยังไม่มีหรือเปล่าหรือมีแล้วคุณผู้ชมครั้งที่สี่ อ่าออกร่มซูชิคุณผู้ชมไข่หวานคุณผู้ชมครับออกแต่ของที่มีแล้ว คือหลักๆเราเหมือนซื้อคาตานะคุณผู้ชมนี่คาตานะออกแล้วคุณผู้ชมโอ้สุดยอดไปเลย มันแน่คุณผู้ชมมันล็อกไว้ห้าครั้ง โอเคคุณผู้ชมทีนี้เอ้ยเตรียมบอกสูตรสายแจกก๊อปผมมาเนี่ยเอ้ย โอเคคุณผู้ชมครับเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับก็ ทีนี้ก็คือเราก็ได้คาตานะไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับจะสุ่มต่อก็ได้หรือไม่สุ่มต่อได้ผมลองขอลองอีกสักขอลองธรรมดาก่อนโอ้ออกแต่ของที่ว่ามีแล้วอะ ได้กล่องปืนคุณผู้ชมครับอยากรู้ว่าธรรมดามันจะมีโอกาสได้ของดีบ้างไหม ขอลองธรรมดาดูหน่อยคุณผู้ชมครับอืมได้ออกหนึ่งจุดเก้า ไม่ค่อยออกเลยคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมถ้าเกิดใครเป็นสายวัดดวงแบบธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแบบที่ผมทำเนี่ย คือมันไม่ค่อยมีโอกาสออกของดีเลยนี่คุณผู้ชมแล้วเราก็จะมาดูคาตานะกันคุณผู้ชมครับนี่คือคาตานะ ที่เราได้มาคุณผู้ชมครับซึ่งไหนนี่ครับ เห็นไหมคุณผู้ชมครับก็เป็นคาตานะน้ำคุณผู้ชมครับชื่อว่าคาตานะอะไรเนี่ย ในวันที่สดใสใต้แสงอาทิตย์จริงๆโอ้คุณผู้ชมครับเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนวิญญาณปลาคุณผู้ชมครับเหมือนปลาทองหรือปลาคาร์ฟผมไม่แน่ใจนะว่ายวนรอบคาตานะคุณผู้ชมครับประมาณกี่ตัวเนี่ย สามตัวได้ปะ หรือสองสองคุณผู้ชมครับเมื่อตัวหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่งจะออกมา หรือสามวะ มันสองหรือสามตัวไม่แน่ใจคุณผู้ชมว่าเอ้าหลุดออกมาเฉย นะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นคาตานะที่สวยมากคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า หน้ามีไว้จับจองชมครับสูตรนี้ก็คือแบบว่าไม่ถึง หนึ่งพัน เพชรคุณผู้ชมเห็นปะ คือเพชรผมมีอยู่ เจ็ดพัน กว่าใช่ไหมคุณผู้ชมครับตอนนี้เอ้ย เจ็ดหมื่น กว่าเหลืออยู่แค่เอ้ย อ๋อนั้นเงินนี่หว่าดูผิดคุณผู้ชมเพชรผมมี เจ็ดพัน กว่าคุณผู้ชมครับก็คือเหลืออยู่ หกพันหนึ่งร้อย ถ้าผมไม่สุ่มเล่นคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่าใช้ประมาณเก้าร้อยกว่าเพชรคุณผู้ชมก็สามารถครอบครองคาตานะนี้ได้แล้วก็สวมใส่คุณผู้ชมแล้วก็ถือในล็อบบี้ไปเลย ดูซิคุณผู้ชมครับอือหือ สวยงามคุณผู้ชมครับการถือนี่แบบอือหือ เป็นไงคือที่ฝักก็จะมีรูปปลาคุณผู้ชมครับวนรอบด้วยคุณผู้ชมครับก็คือแบบเป็นคาตานะที่สวยคุณผู้ชมครับสวยมากคุณผู้ชมแล้วก็ราคาถูกมากในบรรดาคาตานะที่เข้ามาบอกเลยว่าคาตานะนี้ถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าปกติคาตานะอื่นเข้ามาแพงมากคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปดู ผลตอบรับกันอ่ามีคนใส่ให้ผมสามอีกสองคนคุณผู้ชมครับขอบคุณคนที่ใส่ไอดีผมนะส่วนกิจกรรมแจก บัตรเกน่าผมลงไปแล้วคุณผู้ชมเมื่อตอนเช้านะแล้วเดี๋ยวผมจะมา ประกาศรางวัลตอนเย็นนะคุณผู้ชมหลังเลิกงานคุณผู้ชมครับก็ โอเคคุณผู้ชมก็ได้กล่องมาอีกสามใบขอบคุณทุกคนที่ใส่ไอดีผมนะคุณผู้ชมถ้าเปิดได้เป็น คือได้เพชรจริงๆอ่ะสามหมื่นอ่ะผมแจกแน่นอนคุณผู้ชมครับต้องมีแจกของแน่นอนคุณผู้ชมระดับป่านนท์แล้วจะไม่แจกได้ไงเพชรออกมาเออหือตกใจคุณผู้ชมนึกว่าจะได้เพชร ไม่ได้เพชรคุณผู้ชมครับไม่เป็นไร เออถ้าได้เพชรมานี่คือแบบผมบอกเลยว่าผมแจกถามว่าพี่แจกบัตร Garena ครับไม่ครับ ถ้าพี่ได้เพชรใช่ไหมครับพี่จะแบ่งส่วนหนึ่งของเพชรนะผู้ชมครับมาแจกผู้ชมถามว่าแจกยังไงครับในเมื่อเพชรมันไม่สามารถส่งให้กันได้ก็คือง่ายว่าถ้าเกิดพี่ถ้าน้องใส่ดีพี่แล้วพี่เปิดได้สามหมื่นเพชร พี่จะมาเติมเพชรแจกให้น้องครับผู้ชมก็คือง่ายว่าพี่จะแจกเป็นบัตร Garena โดยการเติมให้ทุกคนนะที่แบบว่า เติมให้คนที่ว่าใส่ ไอ ดี พี่ผู้ชมครับก็คือแบบว่าจะมีการเติมให้อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดน้องใส่ ยู ไอ ดี พี่แล้วพี่สุ่มได้อย่างเงี้ย พี่ก็จะมาแจกให้ผู้ชมครับคือบอกเลยว่าระดับปานนท์แล้วคือพี่ไม่เคยครับไม่เคยที่ว่าว่าเอ้ยบอกว่าจะแจกแล้วไม่แจกผู้ชมครับพี่แจกตลอดผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมที่เออน่าสนใจมากนะเราเนี่ย แต่เมื่อกี้ลืมเก็บหน้าจอเออวันนี้มีอะไรมั่ง กล่องลงหลอมหัวโล้น <laughs> ในกล่องนี้ผมไม่มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวมั้งนอกนั้นผมมีหมดละอ๋อมีเสื้อโดยผู้ชมที่ยังไม่มีนะแต่ผมไม่ซื้อผู้ชมครับเพราะว่า ผมได้ไปแล้วหลักๆกล่องเนี้ยที่คนอยากได้คือหน้ากากนะผู้ชม ส่วนใครยังไม่แน่ใจยังลังเลว่าคาตานะนี่มันสวยจริงไหมคือเห็นแค่คนอื่นรีวิวแล้วอยากรู้ว่าอยากลองถือเองอ่ะมันสวยไหมพี่ถ้าถือเองอ่ะกดมาตรงนี้ผู้ชมครับกดมาหน้านี้แล้วก็นี่เห็นป่ะเห็นรูปคาตานะป่ะ ก็จะเห็นรูปคาตานะตรงนี้ผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะถือดูได้ลองถือเทียบกับตัวเองได้ว่ามันสวยจริงไหมมันน่าสนใจไหมมันแบบ เฮ้ยมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ผู้ชมครับก็แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันสวยผู้ชมครับปอกดาบสีขาวคือแบบการออกแบบมันดีอ่ะ มันดีผู้ชมว่าตอนแรกก็ คาดหวังกับคาตานะน้ำที่อยู่สิกันสูงผู้ชมพอมาเจอนี่ก็ ถือว่าโอเคผู้ชมครับใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีผู้ชมครับในคาตานะตัวนี้นะ แล้วก็อีกอย่างผู้ชมครับผมจะผมไปเห็นอะไรแปลกๆผู้ชม ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าแต่ผมเห็น เสื้อปีกนกมาแล้ว งงอะสิงงอะดิไม่เชื่อดิเสื้อปีกนกมาแล้ว เสื้อปีกนก เสื้อปีกนกผู้หญิง ถ้าเป็นของผู้ชายก็จะดีแต่คิดว่าไม่แน่สัปดาห์หน้าจะเป็นของผู้ชายเสื้อปีกนกที่ยังไม่ขายในเซิร์ฟไทย มีแจกฟรีสามวัน โหดไหมครับผู้ชม เสื้อปีกนกที่ยังไม่มีขาย มีแจกฟรี ก็นะครับแค่เราอินเจ็ดวันก็รับไปเลยเสื้อปีกนกที่ไม่มีขายแต่แจกฟรีนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมไปล็อกอินกันนะผู้ชมครับก็จะได้รับเสื้อปีกนกแบบนี้ไปผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ก็กิจกรรมราวๆนี้ผู้ชมครับเออแล้วก็คลิปนี้อย่างที่บอกอย่างที่บอกอย่างผู้ชมครับก็คือผมจะทำเป็นแบบว่าคือยังไงอะทำแบบเหมือนเหมือนไลฟ์สดผู้ชมนะในการลงคลิปผู้ชมถามว่าทำไมพี่ทำอย่างนั้นครับมันดูยากนะก็คือเนื่องจากว่าผมลงคลิปไปเยอะผู้ชมครับ YouTube อะถ้าลงคลิปวันหนึ่งอะคือถ้าเราลงคลิปติดต่อกันบ่อยๆอะเขาจะปิดการแจ้งเตือนของคลิปคลิปนั้นผู้ชมครับผมก็เลยว่าเอ้ย จะทำการแบบว่าคือยังไงอะจะทำการแบบว่าคือผมลงไปสองคลิปแล้วถ้าผมลงคลิปนะคลิปนี้ไม่แจ้งเตือนแน่ๆและท่านผู้ชมก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นนะผู้ชมครับคลิปนะผู้ชมดีๆอย่างนี้ผู้ชมผมก็เลยว่าจะทำการนะผู้ชมครับคือแบบว่านั่นแหละลงอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าเป็นการแบบว่าคือเหมือนไลฟ์สดนะผู้ชมครับเพื่อเป็นการลงวิดีโอแบบพรีเมียมนะผู้ชมเพื่อให้แบบว่ามันมีการแจ้งเตือนเพื่อบังคับให้มันแจ้งเตือนชมครับเพื่อให้ทุกคนอ่ะมีโอกาสได้เห็นนะผู้ชมว่าเอ้ยเนี่ย พี่ลงคลิปเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผู้ชมครับก็คือประมาณนั้นผู้ชมครับก็คือ จะลงคลิปงานอันนี้แลกของได้คุณผู้ชม ปืนตัวนี้ผมมีแล้ว ตัวนี้ผมก็มีดีกว่านี้แล้วผมแลกหินแล้วกันคุณผู้ชมครับนี่แล้วผมทำกิจกรรมวันนี้อีกได้ผมก็มาแลกปืนกระบอกอื่นไว้นี่คุณผู้ชมก็ได้หินมาคุณผู้ชมถามว่าหินก้อนนี้ทำอะไรได้หลายคนก็คงรู้กันอยู่แล้วคุณผู้ชมครับว่ามันเอาไปแลก เป็นชุดที่เคยอยู่ในตู้ diamond ได้ถ้าใครมีชุดในตู้ diamond ที่อยากได้คุณผู้ชมแล้วแบบว่ายังไม่ได้คุณผู้ชมก็คือใครที่เป็นสายฟรีอ่ะก็สามารถมาดูได้คุณผู้ชมครับถ้าชุดที่แบบว่า เพิ่งมาไม่นานคุณผู้ชมครับแต่ยังไม่เข้านะ ถ้าใครที่แบบอยากได้ชุดที่ว่าเพิ่งมาไม่นานต้องรอนะคุณผู้ชมครับ รอจนกว่าเขาจะเปลี่ยนคุณผู้ชมครับใครก็ได้ไปฆ่าไก่ข้างบ้านผมที <laughs> ทำไมเวลาผมทำคลิปทีไรมันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีคุณผู้ชมแบบ คือเป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไรกันคุณผู้ชมครับคือ ทำไมมันต้องมาแบบว่าเอ้ยมาขันอะไรกันตอนนี้คุณผู้ชมนี่มันกลางวันนะครับมันไม่ใช่เช้านะที่ตอนเช้ามันไม่ขันนะคุณผู้ชมครับอืมเซ็งเลยคุณผู้ชมครับก็ตามนี้คุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็ชุด อีโว ที่สุ่มมาคุณผู้ชมครับสุ่มมาอย่างเท่สุดท้ายใส่แต่กางเกงนะคุณผู้ชมครับก็ ก็สวยดีใส่แค่กางเกงก็ดูดีคุณผู้ชมว่ามันดูดีอ่ะ มันก็ถือว่าโอเคนะสำหรับกางเกงตัวนี้เข้ากับสถานะเข้ากับอะไรดีคุณผู้ชมครับ ก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับไปละฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย รีบไปลงคลิปก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไม่ทันเฮ้ยมีคนลงก่อนผม